องค์การสหประชาชาติกำหนดให้วันที่ แปด มีนาคมของทุกปี เป็นวันสตรีสากล เพื่อรำลึกถึงการต่อสู้ของสตรีคุ้มครองสิทธิสตรีและส่งเสริมศักยภาพสตรีให้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศ จังหวัดพัทลุงโดยสำนักงานพัฒนาชุมชน จังหวัดพัทลุง ได้บูรณาการความร่วมมือจากคณะกรรมการพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดพัทลุง และหน่วยงานภาคีดำเนินกิจกรรมวันสตรีสากลครั้งที่ สามสิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้กิจกรรมรวมพลังสตรีทำความดีเทิดไท้ เจ็ดสิบสอง พรรษาองค์ราชันเพื่อเสริมพลังสร้างเครือข่าย สตรีร่วมขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัด โดยกิจกรรมเป็นกลยุทธ์เพื่อเสริมสร้างบทบาทและทักษะของสตรี ดังนี้ กิจกรรมสตรีจิตอาสาทำความดีเพื่อแผ่นดิน โดยคณะกรรมการพัฒนาสตรีระดับอำเภอทุกอำเภอดำเนินกิจกรรมจิตอาสาทำความดีเพื่อแผ่นดิน กิจกรรมปลูกผักปลูกรักกับสตรีด้วยการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ทางนี้มีผลผู้คนรักกันขับเคลื่อนต่อเนื่อง เพื่อสร้างพลังสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยผู้นำสตรีคือต้นแบบที่เห็นจริง กิจกรรมให้ทานเพิ่มบุญรวมใจบริจาคโลหิต โดยมีคณะกรรมการพัฒนาสตรี สมาชิกสตรีและเครือข่าย เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สองร้อยแปดสิบสี่ คน สามารถบริจาคโลหิตจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ยูนิต ปริมาณโลหิตที่ได้ ห้าหมื่นสองพันสามร้อย ซีซี บริจาคอวัยวะจำนวน เจ็ด คน และบริจาคดวงตาจำนวน เจ็ด คน ได้รับความร่วมมือจากเหล่ากาชาดจังหวัดพัทลุง โรงพยาบาลจังหวัดพัทลุง และอำเภอเมืองพัทลุง กิจกรรมสืบสานปณิธานองค์หญิง สตรีรวมใจใส่ผ้าไทยให้สนุก เพื่อสืบสานคุณค่าผ้าไทย ให้คงอยู่คู่แผ่นดิน จังหวัดพัทลุง โดยสำนักงานพัฒนาชุมชน จังหวัดพัทลุงได้บูรณาการความร่วมมือสืบสานพัฒนาต่อยอดสร้างคุณค่าสร้างอัตลักษณ์ผ้าจังหวัดพัทลุง ร่วมกับสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี คณะกรรมการพัฒนาบทบาทสตรี พัฒนาทักษะการผลิตผ้าโดยการย้อมสีจากธรรมชาติ การออกแบบตัดเย็บ พัฒนาทักษะอาชีพเพื่อสร้างงาน สร้างอาชีพกับสตรี กิจกรรมร้อยดวงใจสตรีไทยใจเป็นหนึ่งจัดกิจกรรมรวมพลังสตรีเดินรณรงค์ ร่วมแปลอักษรเทิดไท้ เจ็ดสิบสอง พรรษาองค์ราชัน พลังสตรีเข้าร่วมการแปลอักษร หนึ่งพันเจ็ดสิบสอง คน โดยได้รับความร่วมมือจากสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดพัทลุงเป็นผู้ออกแบบและเตรียมพื้นที่การแปลอักษร ชมรมลาแดน จังหวัดพัทลุงออกแบบท่าเต้นและฝึกซ้อมและอำเภอทุกอำเภอประสานสตรีเข้าร่วมจัดแสดงผลงานความสำเร็จของคณะกรรมการพัฒนาสตรีจากทุกอำเภอ รวมทั้งการร่วมพัฒนาอาหารพื้นถิ่น สู่การสร้างซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหารของจังหวัดพัทลุง พลังภาคีหนุนเสริมขับเคลื่อนพลังสตรีร่วมพัฒนาจังหวัดสู่ความยั่งยืน